สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายสิพากลับบ้านร้อยเอ็ดครับ นี่มากับเลขาคนสวยคุณชาลี วันนี้บอกเลยครับ มื้อนี้ม่วนซื่นโฮแซวแน่นอนครับ อยู่กรุงเทพฯโดนสิกลับบ้านแล้ว ถึงสนามบินร้อยเอ็ดแล้วครับ ตอนนี้ดีใจหลายสิได้พ้อหน้าอีแม่ ฮอดบ้านแล้วครับ ตอนนี้มากับทีมงานครับพี่น้อง ม่วนแตกตึมๆครับ บ้านหลังน้อยๆแล้วครับ ที่สร้างให้อีแม่อีพ่อนะครับ ครับ ตอนนี้เห็นแม่เรียบแล้ว โอ้ย คิดฮอดหลาย คิดฮอดอีแม่หลายหลาย ถามว่าสบายดีบ่ บอกได้เลยครับ แม่บอกว่าฮ้อน <laughs> แม่เรียบลาวเป็นคนตาฮักครับพี่น้อง อยู่จั่งใดจั่งซั้น เดี๋ยวไปบ้านอีแม่ก่อนครับ บ้านเกิดน้องดิวเองครับ ข้างๆกันที่สร้างกับหลังใหม่ อันนี้คุณย่าครับ ของพ่อน้องดิว พ่อน้องดิวเสียตอนอายุ 23 ครับ นี่ดิว 31 ครับ พ่อดิวเสียประมาณ 8 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็มีความสุขหลายครับ คุณย่ามีความสุข ยิ้มเปยๆ หลานมาหา กอดแน่นครับ อยากได้ทิปเด้นี่ <laughs> ตอนนี้นะครับนะ ที่ตรงข้างๆนี่ครับ เป็นของน้องดิวเหมิดเลยครับ ซื้อเหมิด ผู้ใดขายก็ซื้อเอาเหมิด ทุกสิ่งทุกอย่าง คอกงัวเก่าครับพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงแล้ว บอกให้ป้าไข่ขาย ลาวเมื่อยแล้ว ได้ให้ลาวถูบ้านต่อ <laughs> ซากุระซื้อมาพี่น้อง โอ้ย นายซื้อมาพี่น้อง มีเรื่องเว้า ต้นซากุระซื้อมาประดับ แม่บอกว่าตากฝน ลูกมาจั่งเอาออกมา โอ้โห พี่น้อง มีไผเป็นคือแม่ผมบ่ครับ อันนี้เป็นโรงเฟียงครับ โรงเฟียงมีต้นซากุระ ซื้อมาหลายหมื่น เอามาไว้ในฮ่มครับพี่น้อง อีแม่ลาวบอกว่า ย้านมันเปียกฝน <laughs> มีความสุขหลายครับ ได้มากลับบ้านครับ นี่ครับ กองฟืนเพิ่นฮ้อนไว้พี่น้อง อีแม่ลาวมักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง มักเฮ็ด มักสร้าง มักแปลงไป ผู้ใดขายที่ให้มาหาตาลูกชาย แม่อยากได้ นี่ครับ กล้วยก็อยากได้ กล้วยก็ปลูก ปลูกเข้าไปครับ เฮ็ดเข้าไปครับ นี่แหละครับ ลูกมหาเศรษฐีของจริง นี่แหละครับ ชีวิตดิวจริงๆครับพี่น้อง ผู้ใดติดตามบอกได้เลยครับ บันเทิงครับพี่น้อง ประตูครับแม่ ล็อกดีๆ สวนเป็นล็อกเป็นล็อก ลูกค้าครับ น้องครับ ที่ครับ ที่มันเป็นล็อกเป็นล็อก เพราะว่าเพิ่นเพิ่งขายให้ครับ ก็เลยได้เป็นล็อกเป็นล็อก นี่เลยครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านตะกี้บ่แม่นที่น้องดิวเด้ครับ ที่ผู้อื่น พอน้องดิวประสบความสำเร็จ แม่อยากได้ เอาจัด เอาจ่ายเงิน เอาจวด ประตูมีเท่าใด ลูกส่งเงินมาให้ ถามว่าส่งเงินมาให้ ได้ใช้บ่ ได้ใช้ ถามว่าเอาไปเฮ็ดหยัง ใส่ประตูพี่น้อง มักเฮ็ด แม่เรียบลาวมักเฮ็ด มักสร้างพี่น้อง บ่อยู่ซื่อๆ หลายคนบอกว่าแม่น้องดิวสิอยู่คือคุณนายบ่ครับ บอกได้เลยครับ อีแม่ลาวเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก สร้างแล้วสร้างอีก บ่จบบ่สิ้นพี่น้อง นี่ช่างก็มาใส่ประตูให้มาสวนครับพี่น้อง สแตนเลสอย่างดี โอ้ ที่สุดของที่สุดครับ ที่ข้างๆครับ นี่สิพาไปเบิ่งครับ น้องดิวพาย่างชมเด้อพี่น้อง นี่รีวิวประตูครับ ส่งเงินมาให้ บอกว่าบ่กิน เอามาใส่ ใส่ประตูเฮ็ดอย่างเดียว การพนันก็บ่เล่น เลขก็บ่ซื้อเด้ยายเรียบนี่ พี่น้องนี่ มาอีกแล้ว ล็อกนี่เขาขายให้ก็ อบต. ซื้ออีก ส่งเงินไปให้ ถามว่าเอามาเฮ็ดหยัง ซื้อที่ครับ ล่าสุดถมดินเพิ่มพี่น้อง <laughs> มีความสุข ความสุขของอีแม่ผมจัดให้ครับ ลาวอยากได้หยังก็ซื้อให้เหมิดนั่นล่ะพี่น้อง ขาดลาวดอก ลาวมักเฮ็ด นี่ครับ เฮ็ดแล้วปลูกบักพริก ปลูกแล้วปลูกอีก ปลูกครับ บอกให้ซื้อบ่ซื้อครับแม่ แม่ปลูกครับ ครับ บักเขือเทศครับ ปลูกครับ พี่น้องครับ อีแม่ลาวเป็นคนติดดินอีหลี แม่เลียบลาวเป็นคนติดดินมากครับ นี่กลับบ้านมา เห็นหน้าลูกชายมีความสุขยิ้มเปื่อยๆ หลังบ้าน ติดกับเฮือน กี้เป็นที่ของผู้อื่น นี่ครับ ซื้ออีกครับ อันนี้ซื้อไว้ <laughs> ซื้อไว้ถ้าสร้างโรงงานแม่บอก <laughs> โอ้ย ตาหน่ายบ่ครับพี่น้อง ลาวอยากได้กะซื้อครับ ติดหลังบ้านน้องดิว นี่บ้านหลังใหม่ ติดบ้านหลังใหม่ อยากได้กะซื้อ นี่ครับ มาแล้ว เห็นหน้าคนสวยแล้วครับ ป้าไข่คนสวย อยู่บ้านหลังน้อยๆ โอ้ย หัวฟูแท้มื้อนี้ มื้อนี้หัวฟูเพราะหยังพี่น้องฮู้บ่ นี่เลยครับ สิ่งที่ลาวเฮ็ด ถูบ้านถูซองให้ลูกชาย หลานชายมาหา กู้มงกู้ม่านพู้นเด้พี่น้อง เตรียมโต ถูบ้าน ถูตั้งแต่ 7 โมง แล้วก็วางทุ่มหนึ่ง เพราะว่าเฮือนหลังใหญ่แฮง พื้นที่กว่า 1,000 ตารางวา ถู ถูครับ คุณป้าน่าฮักแรง ถูไปครับ เดี๋ยวหลานให้ทิป <laughs> อิหยังที่มีความสุขครับ พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปน้องดิวนี่ มาบ้านร้อยเอ็ด บ้านหลังนี้อยู่ร้อยเอ็ดเด้อครับ อำเภอเกษตรวิสัย สร้างไปสร้างมา ตอนแรกวางงบไว้ 10 ล้าน สร้างไปสร้างมาพี่น้อง โอ้ย ไป บานไปเลยครับ บานแฮงครับ ตอนนี้ถูแล้ว แล้วถูอีก นี่ยิ้มเปื่อยๆ ยิ้มเปื่อยๆ หลานสิให้ทิป ยิ้มเปื่อยๆ มีความสุขครับ คุณป้าไข่อยู่บ้าน ที่ถามหา เป็นจั่งใดป้าไข่อยู่บ้าน บ่สบายดอก ถูบ้านจนจ้อยครับ <laughs> อันนี้น้องสาวน้องนุชครับ นี่ครับ อีกแล้ว ถูครับ เฮ็ดลงไปครับ ชายมาหาเตรียมโตครับ คุณป้าก็ย่างปลาให้ ปลาไหลคนนี้พี่สาวคุณแม่เลียบครับ พี่สาวแม่เลียบ พี่สาวป้าไข่ครับ อันนี้ปลาไหลครับ ปลาค่อโตบักใหญ่พี่น้อง กินหลายหลาย ผู้เฮ็ดน้ำจิ้มใส่นี่แซ่บจวดเลยครับพี่น้อง นี่ ชายมาหาสู่ผู้สู่คนกะตุ้มโฮมครับ มีความสุขหลายนี่ หัวม่วนพี่น้อง ฮักกันแพงกันครับ บอกว่ายามแลงนี่เอิ้นพี่น้องมากินข้าว สิเลี้ยงชาวบงชาวบ้านอีกครับ ความสุขหลายครับ นี่ปลาค่อบักหลายเลยพี่น้อง ปลาค่อสาเอง จากสาเจ้าของครับ ย่างเกรียมๆ หอมๆ ครับ แม่ๆ เป็นตาแซ่บคัก กลืนน้ำลายก่อน นี่ครับ อันนี้สองสิงห์พี่น้องครับ ลอกับปลาไหลเป็นพี่น้องกันครับ ปลาลอ ปลาไหล เสื้อลายดอกน่ะ เป็นน้องสาวคนเสื้อลายครับ ปลาลอนี่เป็นพี่สาวคนโตของแม่เลียบกับป้าไข่ครับ มีลูกแปดคนพี่น้อง ตะกี้คุณยายมีลูกแปดคน ป๊าด คันแม่นสมัยนี้แบบเต็มบ้านเต็มซองพี่น้อง นี่ครับ ฮักกันแพงกันครับ เอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่มากินข้าวพี่น้อง ยามกลางค่ำกลางคืน แลงๆ ครับ มาชมบรรยากาศสระว่ายน้ำน้องดิวหลังน้อยๆ นะครับนะ นี่ เว้านัวหัวม่วน มาเตินๆ หลานชายมาหา แฮปปี้ครับ นี่ยายเลียบกะแจกครับ กล้วยผู้เฒ่าผู้โถ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ยายเลียบบริการ ความสุขครับ ได้เห็นชาวบงชาวบ้านได้กินดีมีสุขนะครับ พี่น้อง บ่อึดบ่อยากนะครับ น้องดิวแฮปปี้หลายครับ ทุกครั้งที่น้องดิวประสบความสำเร็จ บอกคำหนึ่งเลยครับแม่ อยากให้แบ่งปัน ยื่นให้ กี้น้องดิวกะทุกข์กะยาก ครอบครัวกะทุกข์กะยากคือกันครับแม่ บาทแล้วจนถงขาดกะบ่มีครับแม่ครับ ป้าดากะมาครับ ทุกผู้สุคนเลยครับ ป้าไลกะมาครับ นี่ครับ ตุ้มโฮมกัน แนวอยากแนวกินบ่อึดครับพี่น้อง มาเด้ คันน้องดิวกลับ หากินกันไปก่อนครับ แซวเล่นครับ กินคือเก่านะครับนะ ครับ กินข้าวยามแลง บรรยากาศริมสระว่ายน้ำน่าฮักน่าฮักครับ เฒ่าผู้โถครับ มีความสุขหลาย เวลาทุกครั้งที่น้องดิวได้กลับบ้านมาครับ กับทีมงานนะครับ นี่อีแม่แจกส้มแล้ว แจกบักส้มบักแสวนะครับนะ โฮมกันครับพี่น้อง กินข้าวแลง เฮา 4-5 โมงกินข้าวแลงแล้วแม่ ทุ่มปิดไฟดับหมดแล้วครับ ดิวอยู่กรุงเทพฯ ตี 3 ทันได้นอนอยู่ อยากแต่งงานครับ <laughs> ความสุขครับ เวลาได้กลับมาที่ใด ได้รอยยิ้มกลับไป ได้กำลังใจกลับไป มีความสุข ได้คำอวยพรจากผู้เฒ่าผู้โถ มีความสุขแฮงครับ นี่ ปูสาดกินข้าวนะครับนะ แนวกินอยากนะครับนะ แล้วก็แจกทิป ก็ให้ทิปให้คำอวยพรกันไปพี่น้อง ชาวบ้านเฮานะครับนะ อยากครับ หาบ่ได้ หาได้ก็ต้องแบ่งปันผู้หาบ่ได้ครับ นี่แหละครับ ความสุขคนไทยของเฮาครับแม่ นี่ครับ ตุ้มโฮมกัน แฮปปี้หลาย บรรยากาศร้อยเอ็ดครับ น้องดิวอยู่ร้อยเอ็ดเด้อครับ อำเภอเกษตรวิสัยครับ ผู้ใดแวะเวียนมาได้ก็มายามถามข่าวได้ครับ ยืมเงินยายเลียบเด้อ ลูกชายลาวก็ส่งให้กินคือกัน <laughs> ไข่ก็มีความสุข ยายเลียบก็มีความสุขครับ อีแม่ลาวก็มีความสุข พี่น้องก็มีความสุขนะ กินแล้วหัวเตอะหัวเติ้นผุ้นเด้พี่น้อง หลานชายมาเยี่ยมมายาม นี่ก็ลุงกิจเสื้อลายกับลุงสิงห์ครับ พ่อลุงสิงห์กินข้าวม่วน แฮปปี้ ยิ้มเปอะยิ้มเปย หลานมาหา ได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง กลางค่ำกลางคืนครับแม่ คือรถครับ อีหลีล่ะครับ อีแม่ครับ ครับ ไปสิครับ จะคันขับลงไป คักๆ <laughs> ตะกี้มันทุกข์มันยาก มีซื้อคักๆ กะมาครับพี่น้อง ทีมงานมาสมทบเต็มที่ ยามกลางคืนครับ เสื้อเย็นสวยๆ แม่ ปี้ครับ ครับ ความสุขของคนที่บ่เคยมีครับแม่ ยามมันมีมันแฮปปี้หลาย ดิวดีใจแฮง ดีใจสุดๆ ครับ ที่มื้อนี้เฮ็ดได้ ของหัวใจครับ ผู้ใดสิว่าน้องดิวอีหยังกะซ่าง แต่น้องดิว มื้อนี้น้องดิวมี ดิวอยากซอยเหลือ ดิวอยากแบ่งปัน ดิวอยากมอบให้คน มื้อนี้ครับ พามาชมบ้านร้อยเอ็ด บ้านน้องดิวธีรภัทร มันทุกข์มันยาก คนนี้แหละครับ ฝากติดตามไปโดนๆ เด้อพี่น้องนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องดิวเด้อครับ พามาชมอีกนะครับนะ บ้านหลังน้อยๆ ไปสร้างมาล่ะครับแม่ 30 ล้าน <laughs> หาเอาใหม่ครับ อยู่กันไป ใจกันไปครับแม่ ที่สุขกันเด้อครับเด้อ